สวัสดีค่ะ กิ๊กสุภักดิ์ดีคงบุตรนะคะ Miss PR มหานครข่าว สองพันสิบเก้า แล้วก็พิธีกรของช่องบันเทิงทีวีค่ะ ก็อยู่กับอีกหนึ่งบุรุษนะคะ ค่ะ พี่วิกไฮเปอร์
สวัสดีครับ
วันนี้พี่มารับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผม ดีใจครับ ก็เหมือนว่า
ค่ะ
อ่า ทางสังคมหรือว่าทางหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างผู้ใหญ่เขาก็คงเล็งเห็นว่าคนไหนทำความดี
ค่ะ
พวกเราก็ทำความดีกันอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน วันนี้ได้รับรางวัลก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งต้องขอบคุณทั้งทีมงาน แล้วก็หลาย
ค่ะ
ๆ อย่างทุกๆทุกๆทุกๆสื่อเลยแล้วกันครับ เยี่ยมเลย อืม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของศิลปินคนดีจิตอาสาเนาะ
อืม
วันนี้ดีใจมากได้มีโอกาสมาพบพี่
ครับ
หวังว่าครั้งหน้า
ได้เจอดีครับ
ได้เจอกันอีกแน่นอน
แน่ๆครับไม่ต้องกลัวครับ ขอบคุณมากๆนะครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken.